ผมเป็นไตมาตั้งแต่ปีห้าสามครับ ผมมารู้ตัวอีกทีก็เป็นระยะที่สี่แล้ว อันดับแรกคือคำนึงถึงเรื่อง อาหารการกินครับ ทุกวันนี้ผมก็คุมมาได้เจ็ดปีแล้วครับ ผมยังไม่ได้ล้างไตเลย ผมเพราะผมไม่อยากล้างไตครับ ครั้งแรกที่ผมมาหาหมอคือขาผมบวมครับ ผมบวมแล้วผมมาหาหมอ หมอบอกเป็นระยะที่สี่แล้ว ทุกวันนี้ผมก็ปฏิบัติตามหมอทุกอย่างครับ อาหารการกิน การพักผ่อน การออกกำลังกาย ทานยาแล้วก็ตามหมอสั่งทุกอย่าง คือแล้วไม่มีเครียดครับ ไม่ต้องเครียด เป็นแล้วไม่ต้องเครียด บางคนต้องเครียดครับ เครียดว่า เป็นแล้วจะต้องเป็นโน่นเป็นนี่ไม่ต้องเครียดครับ คือทำใจให้สบายครับ มาตามหมอสั่งทุกอย่างครับ เรื่องอาหารการกิน เรื่องยา ทุกวันนี้ผมก็คุมมาได้เจ็ดปีแล้วครับ ผมยัง
สวัสดีครับ ผมชานนท์เกศศรีเลิศ วันนี้ผมจะมาแชร์ประสบการณ์จากการป่วยเป็นโรคไต ผมเป็นโรคไต เป็นแบบไม่มีโอกาสที่จะได้แก้ตัวหรือตั้งตัวเลย พอรู้ปุ๊บผมก็เป็นไตระยะสุดท้าย คือมีทางเดียวที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ก็คือการฟอกไต ผม ซึ่งแตกต่างกับคุณที่ยังไม่ได้เป็นยังมีโอกาส ในเมื่อมีคุณมีโอกาสแล้วก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ อย่าให้เป็นโรคไตเหมือนผม เป็นแล้วมันก็ จะสร้างความรำคาญ ไร้อิสระ ในการใช้ชีวิต แต่ส่วนท่าน ที่เป็นอยู่แล้ว แต่ยัง ไม่ได้รับการฟอกไต ก็ให้ท่านอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอหรือพยาบาลที่แนะนำท่าน ถ้าท่านปฏิบัติตัวตาม ผมรับประกันครับ ว่าท่านจะไม่ต้องมานั่งฟอกไตเหมือนผมจนทุกวันนี้ สวัสดีครับ สิบนิ้วพนม ผมจะแนะนำ ให้ท่านติดตาม ฟังต่อ จะยก ตัวอย่าง ให้ฟังย่อๆ ให้ทุกท่าน นี่หนอ ฟังไว้ กินดีอยู่ดี นั่นมีแต่ได้ กินผิดทำร้าย ร่างลม สร้างความสูญเสีย สะสม นอนเจ็บป่วยจมเป็นไข้ ความดันตัวดีให้ชีวิตแทบดับ สูญเสีย สินทรัพย์รักษา นอนเจ็บอ่อนเพลียทำให้เสียเวลา หมดทางรักษา ให้หาย ความดันลุกลาม น้ำสามโรค เบาหวานหัวโจกหัวใจ อีกทั้งโรคไตทำให้นอนตม จะเป็นเหมือนผม ใช่ไหม รักษาเท่าไร มันก็ไม่เป็นผล มันมีแต่จน กับเจ๊ง หมดสิ้นหนทางต้องมานั่งเซ็ง ทุกวันเครียดเข่ง ควรใคร ขอบคุณทุกท่าน ที่ฟังวาทะ ให้อายุ วันนะ สุขี ให้อยู่กันไป สักร้อยปี อย่าเป็นเหมือนผมนี้ได้ไหม โรคไตทับถมทำให้ผมท้อง ได้แต่เฝ้ารอวันตาย